ดวงใจแสนรักตอนที่ สี่สิบห้า ฟาโรห์พานวา กลับมาหาจอมพลปรเมศ เพราะคำขู่เรื่องคดีของครูสมพรเมื่อสิบกว่าปีก่อน มีข้อแม้เพียงอย่างเดียว อันวาต้องอยู่ที่บ้านหลังนี้ ห้ามไปอยู่ที่อื่นเด็ดขาด อันวาตอบตกลงโดยไม่ต้องคิด เพราะมันไม่มีประโยชน์เลยหากเขาจะปฏิเสธ มันมีแต่ส่งผลเสีย จอมพลปรเมศ แค่อยากให้เขาอยู่ด้วย อยู่ก็อยู่ มันจะเป็นอะไรไป ฟาโรห์ค่อนข้างหนักใจ ไม่รู้ว่า ปู่ของเขาคิดจะทำอะไรกันแน่ เพราะก่อนหน้านี้ปีแอร์ก็มาก่อเรื่องที่นี่ คุณปู่ อาจโกรธอันวา พี่กำลังจะเปิดบริษัท อันวาไปทำงานกับพี่นะ อย่าอยู่ที่บ้านคนเดียว พี่ไม่ค่อยไว้ใจ เขาทำอะไรอันวาไม่ได้หรอก ไม่ว่าจะเป็นปู่ของพี่ หรือนายพลพิทักษ์ อันวาลืมไปแล้วเหรอ ว่ายังมีด็อกเตอร์แสงชัย เฮ้ย รายนั้นก็กอดจิกไม่ปล่อย ไม่เคยเข็ดสักที สงสัย ต้องจริงจังซะแล้ว อันวาคิดจะทำอะไร จะให้ตัวเองเสี่ยงเด็ดขาด ถ้าคิดจะทำอะไร ให้พี่จัดการเอง นะอันวา โอเคโอเค อันนั้นก็ไม่ได้ อันนี้ก็ไม่ได้ นี่รักหรือหึงกันแน่ เฮ้ยค่อนข้างเหนื่อย แต่คนที่เหนื่อยมากก็คือจูเนียร์ ปีแอร์รู้ว่า ตอนนี้จูเนียร์เป็นเป้านิ่ง จอมพลปรเมศ อาจจะแก้แค้น ไม่ต้องห่วงหรอกนะ อันวาไม่อยู่จะไม่ห่วงได้ยังไง ไปอยู่กับฉัน ที่บ้านเถอะนะ ไม่ดีกว่า ที่นั่นทำไม กลัวพ่อของฉันเหรอ จูเนียร์ยอมรับว่ากลัวกลัวมาก ใครจะไม่กลัวกันล่ะ แม่จะบอกว่าไม่ต้องกลัว แต่มันห้ามได้หรือ ก่อนหน้านี้ที่เจอมาก็ค่อนข้างหนัก เอางี้ ไปอยู่ที่บ้านพักของฉันก็ได้ ถ้าไม่กลับไปที่บ้านฉัน มีกี่บ้านกันเนี่ย มีเยอะเลยแหละ ถ้าจูเนียร์ชอบ เราก็เลือกอยู่ด้วยกันสักหลัง ดีๆ แต่อันวามาอยู่ด้วยได้ไหม ไม่ได้ อันวาต้องอยู่กับฟาโรห์ ตอนนี้ ไม่อยากให้อันวามาอยู่ด้วยเหรอ ก็อยาก แน่นอนว่ามันต้องอยากอยู่แล้ว อยากอยู่กับอันวา แต่ตอนนี้มีเมีย ก็อยากอยู่กับเมียก่อน มันอยู่ในช่วง ข้าวใหม่ปลามัน คิดอะไรหรือเปล่าเนี่ย ต้องคิดไม่ดีแน่เลย เปล่านะ ไม่ได้คิดอะไรไม่ดี ก็ได้ ตามใจนายแล้วกัน ตามใจเขา แต่รีบรายงานอันวา นั่นเหรอเรียกว่าตามใจ จูเนียร์รายงานอันวาทุกเรื่อง คงกลัวเขาจะใช้กำลัง แต่จูเนียร์คิดแบบนั้นมันก็ไม่ผิดหรอก เพราะที่แล้วมา เขาก็ใช้กำลังตลอด แต่คนที่ ไม่ต้องใช้กำลังเลย คืออันวา ตื่นมาเตรียมอาหารตั้งแต่เช้า จอมพลปรเมศถึงกับยิ้มไม่หุบ พอคิดว่าอันวาทำเอง ฟาโรห์ถึงกับแอบขำ ทำอาหารอร่อยมากเลย ครั้งก่อนก็ทำอร่อย ก็แน่นอน ก็พ่อครัวที่นี่ทำ จอมพลปรเมศถึงกับสำลัก อะไรนะ นี่ไม่ได้ทำเองเหรอ อยากให้ทำเองไหมล่ะ เออ อย่าเลย อย่าเลยเนาะคุณปู่ ทำไม แค่นี้แกก็หวงเหรอ ทำเลยอันวา ฉันอยากกิน ฝีมืออันวา โอเค คุณปู่ ผมเตือนแล้วนะ เตือนอะไรของแก ทำไม กับฉัน แกก็ยังจะหวงเมียอีกนะ เปล่า ผมแค่กลัวว่าอาหารจะไม่ถูกปาก เฮ้อ อะไรจะไม่ถูกปาก ฉันไม่ใช่คนกินยาก ไม่ต้องเถียงกันหรอก ได้กินทั้งคู่นั่นแหละ เย็นนี้ อันวาเตรียมอาหารตั้งแต่บ่าย เตรียมอาหารเย็นจนเต็มโต๊ะ แม้จอมพลปรเมศยังตกใจ โชคดี ที่เขาเรียกพิทักษ์มาด้วย เมื่อชิมอาหารของอันวา สีสันน่ากินทุกจาน แถมยังครบรส ฟาโรห์ถึงกับแอบขำ มันก็ต้องครบรสอยู่แล้ว ไอ้จานที่เผ็ดก็เผ็ดอย่างเดียว ไอ้เปรี้ยวก็เปรี้ยวไปเลย ส่วนเค็มก็เค็มจนสะเทือนไต ไอ้ส่วนที่หวาน ก็หวานจนเบาหวานแทบขึ้นตา แต่ละคนมีสีหน้ากระอักกระอ่วน มองอันวากินอย่างอร็ดอร่อย เพราะอันวาไม่ได้กินฝีมือตัวเองเฉลยตามสบายทุกคน อาหารเต็มโต๊ะอย่างนี้ อย่าให้เหลือเชียวล่ะ เออ ใช่ใช่จะเหลือไม่ได้ พิทักษ์ แกต้องกินให้หมด ฮะ ผมเหรอครับท่าน ใช่ แกต้องกินให้หมด บาปตกอยู่ที่พิทักษ์ ปรเมฆพยายามฝืนแล้ว ฝืนกินมาก มากเท่าที่ทำได้ เพื่อไม่ให้อันวารู้สึกไม่ดี ฟาโรห์ก็พยายามสุดๆ อย่างน้อยๆ ก็ฝีมือเมียตัวเอง ดอกเตอร์แสงชัย แอบมองอย่างหงุดหงิด เขาแอบตามพิทักษ์มา แอบอยู่ในรถของพิทักษ์ รู้สึกน้อยใจ หลานแท้ๆ ยังไม่เคยทำให้เขากินเลย แต่นี่อะไร ทำให้ปรเมฆกินซะแล้ว ถึงเขาจะเป็นคนไม่ดี แต่เขาก็คือลุงหลาน ยังไงก็สายเลือดเดียวกัน จนพิทักษ์ออกมา เขาก็รีบ ไปรอพิทักษ์ที่รถ เป็นยังไงบ้าง ฝีมือของอันวา ห่วยแตก ฉันเนี่ย ความดันจะขึ้น อะไรนะ นี่แกกล้าว่าหลานฉันเหรอ ก็มันจริงนี่ แกไม่ได้กินแกไม่รู้หรอก เป็นไปไม่ได้ ถ้าฝีมือแย่ขนาดนั้น ตาเฒ่านั่นจะกินทำไม ก็มันกำลังหลงหลานสะใภ้จะไม่กินได้ยังไง ตาแก่นั่นขู่เอาขู่เอา ก็เลยหนักมาที่ฉัน แล้วตาแก่นั่นเผลอพูดอะไรมั่งไหม ไม่มี มีแต่ว่า จะให้อันวาอยู่ด้วยเท่านั้น บ้าชิบเลย ตาแก่นั่นคงอยากได้ทองที่อันวาครอบครองอยู่ ฉันไม่ยอมหรอก แล้วแกจะทำยังไง นี่มันก็หลายครั้งแล้ว ก็พยายามอยู่ แกไม่เข้าใจเหรอ ว่าพยายาม เออเอออย่าให้ต้องรอนาน ไม่งั้น เราจะตายกันซะก่อน น่าจะเกือบตายพ่อนว่า เห็นหลังไวๆของดอกเตอร์แสงชัย ไปที่รถของพิทักษ์ แม้จะไม่แน่ใจ แต่ก็พอจะเดาได้ และคิดว่าตัวเองเดาไม่ผิด จริงเหรออันวา จริงสิ เขาคงไม่ได้มาที่นี่ครั้งแรกหรอก คงมาบ่อยเชียวล่ะ รู้ทางหนีทีไล่ แบบนี้ก็อันตรายนะสิ อันวาคงอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ไม่ได้ไม่ได้ อันวารับปาก จอมพลปรเมฆไว้แล้ว ยังไงก็ต้องอยู่ที่นี่ แต่ช่างเถอะ เขาทำอะไรอันวาไม่ได้หรอก อีกอย่างเราก็อยู่ด้วยกันตลอด ก็ได้ อย่างนั้นเราก็คงต้องระวังตัวกันหน่อย คนแบบเขาไม่น่ากลัวหรอก เขาเลวก็จริง แต่ก็เป็นแค่คนโลภ จะไม่ห่วงได้ไง อันวาคือดวงใจของเขา เขามีแค่อันวาคนเดียว รัก และอยากอยู่ด้วยมาตลอด ถึงตอนนี้ เขาแทบไม่อยากให้อันวาอยู่ห่างตัวเขาเลย อันวาก็เข้าใจความรู้สึกของฟาโรห์และยิ่งเข้าใจ เมื่ออยู่ด้วยกัน นานวันก็ยิ่งรู้ และก็เข้าใจ เมื่อก่อนอาจจะไร้เดียงสา เพราะตอนนั้นยังเด็ก แต่ตอนนี้ไม่ไร้เดียงสาแล้ว ไม่มีใคร perfect เท่าฟาโรห์ทั้งรูปร่างหน้าตา ถึงแม้ตอนนี้ เขาจะไม่มีอำนาจล้นฟ้า มีทหารภายใต้การปกครอง แต่เขากำลัง ก่อตั้งบริษัทของตัวเอง แค่คิดก็รู้ว่ามันต้องดีแน่ หลังจากคุยกันจนดึก ฟาโรห์ก็เล้าโลมอันวา จูบแล้วก็กอด พวกเขาไม่ได้มีอะไรกันนานแล้ว แต่ในจังหวะเข้าด้ายเข้าเข็ม เสียงเคาะประตูก็ดังรัว จอมพลปรเมศปวดท้องอย่างรุนแรง ทั้งสองคนรีบใส่เสื้อผ้าก่อนที่จะเปิดประตู เป็นยังไงสุพี ท่านไปที่รถแล้วครับ ผมเลยรีบมาตามคุณฟาโรห์งั้นก็ไปกัน อันวาพยักหน้า และเดินตามฟาโรห์พอมาถึงรถ ฟาโรห์ก็สั่งให้สุพี ขับรถอีกคันตามมา อันวาและฟาโรห์นั่งประกบจอมพลปรเมศ จอมพลปรเมศเอ็นหัวมาทางอันวา ฉัน ฉันปวดท้องมากเลย อันวาว่าแล้ว ว่า ว่ายังไง ไม่ใช่ความผิดของอันวา อันวาก็ไม่ได้ว่าเป็นความผิดอันวาซะหน่อย ความจริงแล้ว เป็นเพราะพวกคุณไม่ชินกับอาหารของอันวาเท่านั้น ใช่ ใช่ แต่อันวามีวิธีนะ ถ้า ยอมให้อันวารักษาเบื้องต้น พี่ว่าอย่าเลยอันวา ทำไม แค่นี้ก็ต้องห่วงด้วย เมียแกดูแลฉันหน่อยจะเป็นอะไรไป เขาฝืนพูด แม้จะปวดบ้างก็ตาม ฟาโรห์แค่สงสาร หากถึงมืออันวา อาการจะหนักไปมากกว่าเดิม อันวา งั้นก็ดูอาการให้ฉัน โอเค อันวา วางมือไปที่ท้องของจอมพลปรเมศและงัดเข็มเล่มหนึ่งขึ้นมา มันใหญ่มาก อัน อันวา เข็มนี่ ฝังเข็ม เพื่อระงับความเจ็บปวด เออคือ ทำไม จะเปลี่ยนใจแล้วเหรอ ไม่ไม่ไม่เปลี่ยน เอาเลยอันวา อันวาถกเสื้อขึ้น แล้วก็ปักเข็มเข้าไปทันที ปรเมฆถึงกับร้องเสียงหลง หายปวดก็จริง แต่เปลี่ยนมาเจ็บแทน แม้ไม่ทรมานเหมือนปวดท้อง แต่มันก็ยังเจ็บอยู่ดี เป็นไง หายปวดแล้วใช่ไหม ใช่ หายปวดแล้ว ถ้าจะให้ดี มันต้องอีกเข็มนึง เออเออไม่ต้องแล้วอันวา แค่นี้ก็หายปวดแล้ว โอเค ฟาโลถึงกับการขำ ไม่หายปวดก็แย่แล้ว ฝีมืออันวาน่ะเก่งมาก แต่แย่ที่มือหนักไปหน่อย แต่ก็ไม่หน่อยหรอก หนักมากเลยทีเดียว เขาเจอมาแล้ว เจอมากับตัวเอง อันวาที่ยิ้มอย่างภูมิใจ เหลือบมองปรเมฆ ให้มันรู้บ้างว่าเล่นอยู่กับใคร ค่อยๆเอาคืนกันแล้วกัน กี่ปีมาแล้ว ที่คอยเล่นงานฉันกับพวกพี่ๆ ไม่เอาคืนก็โง่เต็มที นี่ยังเห็นนะ ว่าเป็นปู่ของพี่ฟาโล ถ้าเป็นคนอื่นแล้วก็ จะทำให้เดินไม่ได้เลย ยังมีเวลาแก้แค้นอีกถมเทไป นี่มันแค่เริ่มต้น อันวาแค่คิดในใจ